เทพไทโพสต์เฟซบุ๊กท้าภูมิธรรมทำประชามติการเปิดบ่อนกาสิโน นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรียกร้องให้ผู้เห็นต่างหรือผู้คัดค้านร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ให้กลับมาสู้กันในสภาผู้แทนราษฎร การแก้ปัญหาของบ้านเมืองต้องใช้เวทีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายเทพไทเห็นว่า ประเทศไทยมีมติเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องเสมอไป มีหลายครั้งที่มติในสภาผู้แทนราษฎร เป็นไปในลักษณะเสียงมากลากไปโดยไม่ฟังเสียงคัดค้านจากเสียงข้างน้อย จนเกิดเผด็จการสภา ถ้าจำกันได้ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแบบสุดซอย โดยใช้เสียงข้างมากลากไปลงมติตอนตีสี่จึงเป็นที่มาของพรบนิรโทษกรรมฉบับลักหลับ จนเป็นที่มาของการชุมนุมนอกสภาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไป สำหรับการชุมนุมครั้งนี้ถ้าหากรัฐบาลไม่ฟังเสียงคัดค้านของประชาชนและสสฝ่ายค้าน อาจจะเกิดแรงต่อต้านนอกสภามากยิ่งขึ้น ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวของมวลชนทุกกลุ่ม มากขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะองค์กรทางศาสนา ได้ออกแถลงการคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโน ทุกศาสนาแล้ว ถ้าหากจะเรียกร้องให้นำพรบสถานบันเทิงครบวงจร ไปต่อสู้กันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพียงอย่างเดียว โดยไม่รับฟังความเห็นของประชาชน แน่นอนที่สุดว่ารัฐบาลซึ่งคุมเสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จ จะผ่านพรบสถานบันเทิงครบวงจรฉบับนี้ไปได้ ทั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย จึงอยากให้รัฐบาลได้ฟังเสียงสะท้อนของประชาชน ถ้าจะวัดกันด้วยจำนวนมือในสภาผู้แทนราษฎร จะไม่เป็นธรรมกับกฎหมายฉบับนี้ ถ้าหากรัฐบาลต้องการรู้ว่าเสียงส่วนใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศคิดอย่างไร ควรทำประชามติ จะได้ข้อยุติอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่ต้องมีการถกเถียงกันอีกต่อไป